ทุกอย่างของการเป็นตัวตนคนในทูวันนี้ จากอดีตได้ถูกสั่งสมกันมาในครอบครัว เป็นคำสั่งสอนที่เราถูกสอนจากอากงอาม่าพ่อแม่ ความกตัญญูที่เรามีต่อบรรพบุรุษ ความงดงามของในทูวันนี้ ก่อเกิดจากสถาบันครอบครัว ที่ปลูกฝังลูกหลานให้รักและภาคภูมิใจ ความเป็นตัวตนของคนในทู ทำให้ประเพณีทุกวิถีชีวิตล้วนมาจากใจ ไม่ใช่การปรุงแต่ง
30 กว่าปีได้แล้ว แต่ก่อนแม่ทำนะแม่ทำไม่หลอดก็ทำต่อนะอันนี้บ้านตรงข้ามเนี่ยนะแกคนมาจากเมืองจีนมาทำแต่อาม่าทีนี้ก็ทำสืบต่อกันแม่ก็ทำสืบต่อกันมาเท่านั้นโอ้ทำเท่าไรก็ไม่พอก่อนถ้าแอร์ก่อนโควิดนะโรงแรมทำเท่าไรก็ไม่พอเชียงใหม่กรุงเทพอะไรก็มาเอาเกาะผีๆมาเอาประจำเอานางนี่มสองมันก่อนก็มาเอาเด่นนะทำไม่ลึกนะขายได้คนทำแล้วก็ติดใจอันนี้ก็ทำค่ายไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริญญาชัยสิทธิ์ หนูภูมิใจที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งของชาวกระทู้ เมืองกระทู้นั้นเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุ เช่นแร่ดีบุก และยังมีประเพณีถือศีลกินผักที่กระทู้นั้นเป็นจุดกำเนิดของประเพณีนี้ นอกจากนี้แล้วยังมีอาหารพื้นเมืองและขนม เช่นหมี่ฮกเกี้ยน และขนมอาโปง นอกจากนี้เทศบาลเมืองกระทู้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่ให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เข้าร่วม เพื่อสร้างความสามัคคี อีกทั้งยังมีท่านดร.ชัยนันท์สุทธิกุล เป็นผู้บริหารเทศบาลเมืองกระทู้ และเป็นนักพัฒนาการศึกษา เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมของเมืองกระทู้
เพราะวิถีในทูคือการสั่งสมจากรุ่นสู่รุ่น จนเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้ตระหนักถึงความสำคัญ ที่จะต่อยอดสู่ลูกหลานรุ่นปัจจุบันให้ซึมซับความเป็นคนในทู โครงการเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นจึงได้เกิดขึ้น เพื่อให้ลูกหลานในทูได้สืบสานความเป็นอัตลักษณ์ของคนในทู
รู้สึกว่าได้ รู้ประเพณีต่างๆของในกระทู้ค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าประเพณีของการกินผักอ่ะมันมีความหมายค่ะเรื่องของ พวก พัดจีนแล้วก็การทำไม้กวาดแล้วก็การทำขนมค่ะรู้สึกว่าได้ไปประจนภัยไปในตัวค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้ที่เด็กๆได้ซึมซับในแต่ละกลุ่มในแต่ละครั้ง คือพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่สวยงาม ให้เด็กๆได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนของคนกระทู้ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นรักและภาคภูมิใจในถิ่นเกิด สามารถรักษาสืบทอดสานต่อมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าได้เป็นอย่างดี